สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's ภาค 2 ในวันนี้ผมมารวบรวมนะครับ เป็นการรวบรวมที่อาจจะแปลกแล้วก็อาจจะทำให้หลายๆคนตกใจก็เป็นได้ เพราะนี่คือคลิปรวมฉากตกใจของ Animatronic ตัวต่างๆ นั่นเองครับ ในเกมนี้มี Animatronic ทั้งหมด 11 ตัว ถ้าไม่นับ Easter Egg นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการ Jump Scare ที่แตกต่างกันออกไป และในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงกันนะครับว่าแต่ละตัวนั้นมีแอนิเมชันการ Jump Scare เป็นอย่างไรบ้าง และแน่นอนครับ คลิปนี้ไม่เหมาะกับคนที่ตกใจง่ายนะครับ เพราะผมจะไม่บอกว่าช่วงไหนที่มีฉากตกใจนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โดยผมจะขอเริ่มจาก Toy Animatronic ก่อนนะครับ และตัวแรกที่จะมาหลอกคุณผู้ชม นั่นคือ Toy Freddy ครับ ตัวต่อมาก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเพื่อนกระต่ายของเขา Toy Bonnie นั่นเอง ต่อมาคือหุ่น Toy Animatronic ที่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าทำไมตัวของเธอถึงถอดปากและตาของตัวเอง ซึ่งนั่นผมหมายถึง Toy Chica นั่นเอง ตัวต่อมาคือหุ่น Toy Animatronic ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการขย้ำปี 87 และทำให้ร้านพิซซ่าแห่งนี้ต้องปิดไปอีกครั้งหนึ่ง และนั่นก็คือ Mangle นั่นเองครับ อันนี้คือฉาก jumpscare ของ Balloon Boy ใช่ปะ ต่อมาคือหุ่น animatronic ที่คอยให้ชีวิตให้กับเหล่า animatronic ตัวอื่นๆ และนั่นผมหมายถึง Marionette หรือว่า Puppet นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นหุ่นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ และนั่นคือ Wither Animatronic นั่นเอง และเราจะเริ่มที่ Wither Freddy กันก่อน ตัวต่อมาคือหุ่น Animatronic ที่ผุพังที่สุดในบรรดา Wither Animatronic แล้วล่ะครับ ซึ่งนั่นผมหมายถึง Withered Bonnie นั่นเอง ต่อมาคือหุ่น Withered Chica ครับ ตัวต่อมาคือหุ่น Animatronic ที่น่ารำคาญ เป็นอันดับต้นๆของเกมภาคนี้เลยครับ และนั่นคือ Wither Foxy นั่นเอง ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เอ้ย หุ่นตัวสุดท้ายคือ Golden Freddy ครับ โดยหุ่นตัวนี้จะมีการ jump scare อยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน อย่างแรกคือตรงโถงทางเดิน และต่อมาคือตรงหน้าออฟฟิศของเรานั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ เรียกได้ว่าหัวใจเต้นตึกตักกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าถามว่าฉาก jump scare อันไหนที่น่ากลัวที่สุดนะครับสำหรับตัวผมผมคงจะให้ Foxy นะครับ เพราะว่ามันพุ่งมาหาเราแบบเต็มๆเลย และมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้อีกนะครับ แล้วฉาก jump scare ของ Animatronic ตัวไหน ที่คุณผู้ชมกลัวที่สุด ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับผม